เฮ้ย อยู่มาแปดปี ลุงเขาทำอะไรบ้างวะ
อืม ขอคิดแป๊บนึงดิ เท่าที่คิดได้นะ โควิดไง ช่วงนั้นอ่ะเขาพาประเทศเราอ่ะผ่านวิกฤตไปได้นะ เปิดประเทศ เปิดธุรกิจได้โคตรเร็วเลย มีโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันด้วย เนี่ยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเลย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยนะ รถไฟฟ้าทั่วกรุงเทพเลยไปถึงปากน้ำปทุมธานีเลย รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชรถไฟความเร็วสูง เชื่อมสามสนามบินรถไฟทางคู่ทั่วประเทศ แถมยังมีรถไฟสายใหม่ผ่านแพร่พะเยาเชียงรายด้วย และเรื่องหวยแพงอะปัญหาเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยบอกเลยตอนเนี้ยแก้ได้แล้วเว้ยใบละ แปดสิบ บาทเนี่ยซื้อกี่ใบก็ได้ แก้ไขปัญหาที่ดินทับซ้อนจัดสรรที่ดินทำกินให้ชุมชน สามร้อยเก้าสิบ พื้นที่นะเปิดสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียไม่มีใครทำได้สีระบบ สี่จี ห้าจี แอปเป่าตังพร้อมเพย์
หลายร้อยโครงการเพื่อความสุขของคนไทย เราทำแล้ว
ตั้มแล้ว
เฮ็ดอยู่ อย่าต่อเจ้า
ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ พรรครวมไทยสร้างชาติ